ซิตี้รถปี 2022 เลขไมล์แค่ 5-6 หมื่นแค่นั้นครับผม เหมือนที่บอกพี่บริษัทผมเอารถเกรด A เกรดพรีเมียมมาขายครับผม ขายรถไม่ขายฟันนะพี่ตัวนี้ซิตี้พี่จ๋าผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเดียว เอาไปใช้แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะ และสีไม่ใช่สีธรรมดา เขาเรียกว่าสีเทาแลมโบ เป็นไงพี่ สุดยอดไหมครับผมมาดูใกล้ๆนะ แต่วันนี้นะจ๊ะลืมบอกวันนี้จะมารีวิวนะ จะมารีวิวรถวิธีการจะมาสอนแล้วกันเนาะสอนให้ดูว่าวิธีการดูว่ารถเนี่ยรถมือสองเป็นไงว่ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม้หรือกอไม้หรือเปล่าประมาณนี้แต่ไม่ต้องจ้างช่างมาให้เสียเงินเสียทองครับผมสวัสดีครับพี่ชายกลับแล้วเหรอมากินข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาต่อมาดูรถดีกว่านี่ ไฟหน้านะเป็นไฟหน้าแบบ LED ครับผมมี daytime running light มาให้ daytime running light คืออะไรอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เส้นยาวๆแบบนี้นะคือไฟติดตอนกลางวันนั่นเองมาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจโอ้โหกระจังหน้าเป็นรูรังผึ้งแบบนี้นี่โลโก้เป็นโครเมียม RS ก็เป็นโครเมียมนะสีแดงๆแบบนี้ตัวท็อปสุดถ้าเป็น Honda นะพี่ถ้ามีตัวแดงๆแบบนี้โลโก้ RS แบบนี้คือตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเองนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแต่อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดู
กระโปรงอะไร
นะเหมือนที่บอกกระโปรงรถ เรื่องเปิดกระโปรงเนี่ยบาสถนัดนักแลดูใช้แค่มือเดียวสอดใส่เข้าไปแบบนี้ปั๊บงัดขึ้นมานี่แค่นี้ไงเปิดง่ายๆแบบนี้โอ้โหร้อนเลยร้อนร้อนเลย นะคันนี้เครื่องนิ่มๆเงียบๆพี่เลขไมล์แค่ 5-6 หมื่นแค่นั้นเองดูดิเครื่องสภาพเป็นไงครับผม และนี่ให้ดูน็อตก่อนนี่บาร์โค้ดมีมาให้ตรงนี้น็อตเป็นไงเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยไขรอยขันครับผมดูข้างบนต่อแหงนขึ้นมาสูงๆนิดนึงนะนี่เม็ดมงเม็ดมาร์กเม็ดอาร์คชัดเจนกันลงกันร้อนแบบนี้ไม่ยุ่ยไม่สลายคือรถไม่จมน้ำนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้จ้ะนี่ เห็นไหมเห็นสีเหลืองสีเขียวนี้ไหมครับผม เนี่ย
นั่นก็คือไฟแดง
ไฟแดงไม่ใช่ไฟแดงนะรอเม็ดรอยม้าเขานะว่าเนี่ยมันตรงจุดไหมน็อตมีการไขมีการขยับเขยื้อนไหมไม่มีนะอันนี้เดิมๆครับผมแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะซื้อรถกับผมอะถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนให้นะนี่แล้วก็น้ำมันเครื่องครับผมดูตรงรูนี่นะอันนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะ
โอ
เนี่ย
้
ถ้าแบบดึงอันนี้ออกมาใช่ไหมแล้วถ้ามันมีควันออกมาแปลว่าการเผาไหม้มันไม่100%
แปลว่า ไม่ร้อย
ไม่ 100%
ไม่ 100%
นั่นเองนะครับผม
แต่ถ้าอย่างคันนี้ก็คือดึงออกมาแล้วไม่มีควันก็คือ ดีเยี่ยม
สภาพเกรดพรีเมียมนะเครื่องแน่นแน่นฟิตเลยนะ
สุขภาพดีนะคะรถ แต่ไม่ใช่คนรีวิว
รีโมทเป็น แบบนี้นะจ๊ะ
คงไหม
เวลาปิดกระโปรงรถนะบางคนแบบปล่อยเติมแบบนี้โอ้ยบุบรถพังสีถลอกปอกเปิดหมดแล้วเวลาปิดกระโปรงรถแค่นี้พอครับผมประมาณคืบเดียวนะประมาณคืบเดียวปิดไปงี้
โอ
นี่
้
นิ่งๆกิ๊บๆแบบนี้โอ้โหเป็นไงสวยสุดยอดแล้วมาดูคันนี้พิเศษนะจ๊ะพี่จ๋ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็น LED มาให้ตรงนี้นี่เส้นยาวๆนี้เลย สีดำเงาตัดกับสีดำด้านสีเทาแลมโบ
พี่วัดเปิดไฟให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยจ้า
ตอนเลี้ยว
นะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูอ่ะนี่เป็นไงส้วยไหมแล้วก็คันนี้มาดูตรงนี้ด้านในน้องแพมนี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะสามารถพับจกได้นะ
โอ พับกระจกพับกระจก
สามารถพับจกได้นะกดปุ่มนี้จ้านี่เป็นไงจกพับเอง นี่โอ้โหเป็นไงพอเราเปิดนี่
อืม
ปรับกระจกซ้ายขวาได้หมดประตูฝั่งคนขับเป็นระบบออโต้กดแค่ทีเดียวลำโพงมีอยู่ตรงนี้เสียงแจ็คมีมาให้ครับอยู่ตรงนี้เลยเบสอยู่ด้านล่างนี่เบสอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผมแล้วดูที่พวงมาลัยคันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าดูตรงนี้ เป็นระบบปุ่ม push start ด้วยนะไม่ต้องแบบกุญแจเสียบ นะแล้วก็มีนี่ turn เกียร์ได้ด้วยนะนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้น้องแพมนี่ บวกเกียร์ขึ้นบวกเกียร์ลงได้หมดเลยครับผมและพวงมาลัยแบบ multi นะหน้าจอหน้าใจเป็นระบบสัมผัสด้วยเป็นไงถามว่าคันนี้มีกล้องหลังไหม นี่ให้ดูนะกล้องมองหลังใช่ไหมนี่เป็นไงปรับได้3ระดับอีกต่างหากไม่ธรรมดา เป็นไงสุดยอดเลยพี่จ๋านะเลือกเอาคุ้มไหมโคตรคุ้มและก็ที่สำคัญมีรูป eco มาให้ด้วยตรงนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนประหยัดน้ำมันสุดๆต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยแล้วดูเบาะเป็นไง เบาะเป็นเบาะแบบเบาะหนังผสมกับกำมะหยี่เย็บด้วยด้ายสีแดงสไตล์หรูๆสไตล์ luxury แบบนี้ครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างผมขี่นก ดูด้านหลังนะจ๊ะแอร์ด้านหลังมีไหมไม่มีแต่มีที่ชาร์จแบตมาให้นะ2อันไม่ต้องแย่งกันกับข้างหน้าข้างหลังนั่งสบายพี่เป็นเบาะกำมะหยี่เนี่ยมันดีไงรู้ป่ะ
เป็นยังไง
เวลารถตากแดดใช่ไหมน้องแพม
อ่ะ
แล้วเราขึ้นเนี้ย มันร้อนเหมือนไข่ทอดนั่นเองแต่เราเป็นเบาะเนี่ยเบาะผ้ามันดีสบายนั่งนิ่มนุ่มล็อกตัวด้วย
อะไร อ่า อืม มันไม่ดูดซับความร้อน
ไม่ดูซับความร้อนระบายเวลาตดเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยซึมเข้าเบาะหมดไม่ใช่แล้วอันนั้นนอกเรื่องแล้ว
ฮะ พี่บาสแล้วลองถ้าเวลาที่เขาไปดูรถเห็นเขาชอบแกะอันนี้คืออะไร
โอ้ยแกะกันยับทุกวันนี้ก็แกะนะนี่มาดูนี่ ที่แกะตรงนี้เพราะอะไรโอ้อันนี้ฟิตมากนะแกะดูเนี่ย
ถ้าฟิตคือแปลว่าอะไร
ไม่ค่อยได้แกะนั่นเองคือฟิตอยู่นะแล้วตัวนี้นะพี่นะดูเนี่ยรอยมงรอย
ไม่ค่อย
mark ชัดเจนอันนี้คือเครื่องจักรมันเย็บมานะมันแม็กมาเชื่อมมานะประมาณนี้
เย้ย แต่เครื่องจักรต้องใหญ่ขนาดไหนถึงแม็กรถได้ทั้งคันขนาดไหน
เนี่ย เครื่องจักรใหญ่มากนะครับผมแล้วนะพี่นะแต่ดูตรงนี้เพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อว่ามีชนข้างๆมาไหมประตูเปลี่ยนไหมแล้วดูน็อตตรงนี้ครับผมมาดูน็อตใกล้ๆเนี่ยรอย mark อยู่เห็นไหมสีเขียวเนี่ยกริปมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าโอ้โหด้านหลังโคตรกว้างเลยตัวนี้นี่เป็นไง
โว้
มีไฮดรอลิกมาให้อันนี้ไม่ใช่อะไรแถมน้ำมันโอ้โห
แถมน้ำมัน
ลืมเลย
แถมน้ำมันให้ด้วยเหรอ
แถมน้ำมันให้ด้วยประมาณนี้ครับผมนะ
ซื้อรถกับเราไม่ว่าจะได้ส่วนลดเนาะค่าแชร์เนาะแถมน้ำมันให้อีก
แถมน้ำมันให้อีกอ่ะเอาสิ มาดูกันบ้าง
มีอย่างหนึ่งที่จะถามแล้วคันนี้ล้อแม็กคือ
นี่นะเดี๋ยวให้ดูยางนะว่ายางกว้างเท่าไหร่นะยางว่ามานี่ก้มต่ำนิดนึงก้มต่ำปากกระชอบอันนี้หน้ายางแตะถนนนะครับผมคือตรงนี้นะนี่
พี่ทำอะไรเนี่ย
นั่ง อ่ะแต่รุ่นนะหน้ายางกว้างเท่าไหร่เนี่ย185ครับผม
185คือบอกเลขเหรอ
บอกเลขอย่าลืมเล่นกันนะใกล้แล้วแล้วก็ตรงนี้แก้มเนี่ยแก้มขนาดแก้มนะ55 R16 คืออะไร
อ่า อืม
R16 คือล้อแม็กนั่นเองนะล้อแม็กเนี่ยเขาเรียกขอบแม็กเนี่ยบางคนไม่รู้เนาะยางนี่เป็นยางรถปี22นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี24
อ่า
25ไปเลย โอเคไหมชอบคันนี้ไหมจ๊ะ
อืม
นะชอบไหมอยากได้ไหมพี่ชอบไหมถ้าจะชอบนะ add เข้ามาบ้านเขียวเลย 555B หรือโทรเข้ามาส่วนตัวผมนะครับผม 0915399888 ย้ำว่า 8 3 ตัวเด้อแล้วอย่าลืมโทรมานะแล้วจะคุยกันนะอยากให้รีวิวคันไหนรุ่นไหนนะดูได้เลยนี่สต็อกรถผมมีให้เลือกมากกว่า500คันกันเลยทีเดียวครับผมนะที่โกดังมีอีกและก็ที่สำคัญนะถ้าใครไม่สะดวกมาที่ขอนแก่นใช่ไหมกรุงเทพเราก็มีน้องแป้มน้องแฟ้มรอบริการอยู่นะนิสัยดีมากน้องสองคนนี้นะ
อ่า
ตัวใหญ่
ไม่ใช่
ใจก็ใหญ่นะเหมือนที่บอกพี่สนใจซิตี้โทรเข้ามาที่ 0915399888 น้องแมม
หรือทางบ้านเขียวที่แอด53ตัวแล้วก็ B 1ตัวนะคะ
ได้เลยเราสองคนรอบริการคุณอยู่นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ